ฟ้ากว้างไกลใครเล่าจะรู้ถึง ดังเหมือนซึ่งบทชีวิตที่พบเห็น เกิดเติบใหญ่ผจญทุกข์สุขลำเค็ญ จงอย่าเป็นคนสิ้นสู้แม้ทางไกล สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่อง ดงสนธยาป่าสามเหลี่ยมลับแลตอนที่สิบ การซุ่มโจมตีของควายป่าโทนและผีบิน น้อยเลิงกันจองนายเลิศ แดงและคุณพิภพ ต่างพากันเฝ้ามองกริยาบถ ของแสงนั้น ว่ามันกำลังจะทำอะไร เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง และแล้วแสงนั้น ก็ได้ค่อยๆหาย และห่างออกไป จนในที่สุดก็ลับตาเหล่าคณะ เมื่อแน่ใจแล้วว่าเป็นเพียงขโมดมาหากินและมัน ก็ได้ไปแล้ว เหล่าคณะจึงกลับเข้าที่พักผ่อน ยังคงเหลือแต่แดงกับนายเลิศอยู่เฝ้ายามเท่านั้น หลังจากผ่านช่วงเวลาลุ้นระทึกไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์ยังคงปกติ จนนายเลิศขอพักสายตาให้แดงอยู่เฝ้ายาม แล้วค่อยลุกมาสับเปลี่ยนกันหลังจากนายเลิศตื่น ทั้งสองทำหน้าที่ในคืนนี้ได้ดีมาก จนเวลาเช้าได้ขยับเข้ามาเยือน แต่ละคนก็ได้ไปอาบน้ำอาบท่า เพราะไม่ได้อาบกันมาหลายวันแล้ว ส่วนแดงกับเมย ก็ช่วยกันทำอาหารเป็นเมนูง่ายๆแกงอ่อมด่างปลายไม้หรือพญากระรอกดำนั่นเอง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา พอทุกคนมาครบ ก็เลยนั่งล้อมวงกินข้าวและวางแผนในวันนี้ไปด้วย น้อยเลิง ผมมีความคิดว่า ให้ผมกับกันจองแดงออกหาร่องรอย ส่วนคุณเลิศอยู่กับคุณพ่อที่แคมป์นี้ และคนที่เหลือก็ให้รออยู่ที่แคมป์นี้เหมือนกัน ถ้าไปกันมากมันเสียงดังอย่างน้อยมีคุณพ่อกับคุณเลิศอยู่ที่นี่ก็อุ่นใจ วิภาคุณก็อยู่ที่นี่กับคุณพ่อนะครับ คุณวิภา ได้ค่ะคุณ คุณว่าอย่างไร วิภาก็ว่าตาม เพราะคุณไม่เคยผีผามทำอะไรอยู่แล้ว น้อยเลิง ตกลงตามนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักพวกผมจะออกเดินทางกันละ เมื่อกินข้าวเสร็จ ทั้งสามก็ได้แยกตัวออกไปเตรียมของส่วนตัว เพื่อออกหารอยสางดำที่ได้หายไปอีกรอบ เมื่อถึงเวลาแล้วทั้งสามจึงออกเดินทางไปตรงจุดที่เจอรอยสางดำล่าสุด ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็มาถึง ทั้งสามช่วยกันพิจารณาดูร่องรอยเก่าก่อนที่รอยจะหาย และเดินดูอย่างละเอียดโดยรอบแต่ก็ยังไม่เจอร่องรอย กันจอง มันจะเป็นไปได้ก็เลิงตีสางดำมันอาจจะเป็นพวกคนเล่นของจำแลงร่างมา น้อยเลิง มันอาจเป็นไปได้ อาจจะทำนองเดียวคล้ายกับสมิง แดง เวลาพวกแกสองคนคุยกันนะข้าพยายามตั้งใจฟังตลอดเลย กันจองและน้อยเหลิงเมื่อได้ยินแดงพูดแบบนั้น ก็ต่างพากันยิ้มเยาะเย้ยแบบมีเลสไนใส่ ทั้งสามเมื่อตามหารอยสางดำไม่พบจึงคิดที่จะตามรอยคนนี้ไปจะได้รู้กันว่ามันเป็นรอยอะไร ตามรอยกันไปค่อนข้างไกลแต่ก็ยังไม่เจอเจ้าของรอย ทั้งสามจึงตัดสินใจตามต่อ จนมาสุดอยู่ที่ป่าดงดิบชื้นมีเสียงน้ำตกอยู่เบื้องหน้า ทั้งสามจึงแหวกป่าเข้าไปดู ปรากฏเป็นลำธารใสด้านบนเป็นน้ำตก และหลังน้ำตกมีเงาดำคล้ายปากถ้ำอยู่ตรงกลางเมื่อทั้งสามได้ตรวจดูรอยคนที่ตามมาเพราะความสงสัยว่าอาจเป็นสางดำจำแลง รอบๆป่าบริเวณน้ำตกก็ไม่พบรอยแล้ว ทำให้ทั้งสามเริ่มแน่ใจว่าเจ้าของรอยอาจเข้าไปในถ้ำนี้ก็เป็นได้ บริเวณนี้ไม่มีแดดส่อง และยังวังเวงกว่าทุกที่ที่ผ่านมา ด้วยเวลาได้ล่วงเลยมานานแล้ว ทั้งสามจึงตัดสินใจที่จะกลับแคมป์ไปแจ้งข่าวทุกคน ที่พบถ้ำประหลาดใต้น้ำตก เมื่อทั้งสามเดินทางกลับมาสักพัก จู่ๆก็มีเสียงป่าแตกไม้หักโครมครามมาทางด้านข้าง ทั้งสามคนไม่ได้ทันเตือนกันและกัน ก็รู้ถึงภัยที่กำลังมาถึง จึงพากันวิ่งหาจุดหลบภัยโดยเร็วพลัน น้อยเลิง ได้วิ่งขึ้นต้นไทรเพราะมีรากเป็นจุดเหยียบเกาะได้ง่าย แดงได้วิ่งหลบเข้ารอยแตกของหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นร่องโตกว่าตัวเองไม่มาก พอเข้าไปได้ส่วนกันจองนั้นจวนตัว เจ้าของเสียงป่าแตกนั้นจึงมุ่งไปทางกันจอง กันจองมองหาที่หลบไม่ทันการได้เหลือไปเห็นกอไผ่ซางกอหนึ่งไม่ใหญ่มาก และด้านในกอมีช่องว่างเยอะ จึงโผล่เข้าไปกลางกอไผ่ และจังหวะเดียวกันปลายเขาของควายป่าตัวขนาดมหึมาก็เจาะทะลุกอไผ่เข้ามาหยุดอยู่ห่างกับพุงของกันจองเพียงไม่ถึงศอก ดีที่กอไผ่ได้หยุดหัวของมันไว้ ไม่อยากจะคิดถ้ากันจองช้าอีกนิดคงโดนเสียบเข้าตัวทะลุแน่ๆ กันจองหน้าซีดเหงื่อแตกเป็นเม็ดเป้งๆเมื่อควายป่าโทนตัวนี้มันไม่สามารถขวิดกันจองได้มันก็หายใจฟึดฟัดเดินรอบกอไผ่ไปมาไม่หยุด น้อยเลิงอยู่บนต้นไทรเห็นท่าทางไม่ดีจึงรีบขึ้นไปหาที่นั่งบนกิ่งไทรหาจุดนั่งดีๆส่วนกันจองนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะ สามศูนย์ ศูนย์หก ของกันจองหลุดมือหล่นอยู่นอกกอไผ่ จึงต้องยืนนิ่งๆหวังว่าควายป่าโทนตัวนี้มันจะเบื่อและเดินหนีไป แต่สถานการณ์ก็ไม่เข้าข้างเลย ควายโทนตัวนี้มันกลับเดินวนรอบกอไผ่และพยายามใช้เขาขวิดกอไผ่หวังให้โดนกันจอง น้อยเลิงเห็นแบบนั้น ก็รีบปีนหากิ่งไทรนั่งดีๆเพื่อหามุมปิดชีวิตควายบ้าเลือดตัวนี้ ไม่นานน้อยเลิงก็ได้นั่งอยู่บนกิ่งไทรกิ่งใหญ่ที่เหมาะมุม น้อยเลิงหักลูกปืนออกเปลี่ยนเป็นลูกโดดแทนทั้งสองลำกล้อง แล้วจึงประทับบ่ารอจังหวะให้ควายโทนมันเดินเบี่ยงมาอีกด้าน พอหลีกเลี่ยงกระสุนพลาดเป้าไปโดนกันจอง แล้วก็เป็นดั่งที่น้อยเลิงวางแผนไว้ในใจพอดี ควายป่ามันได้เดินวนมาอีกด้านทำให้น้อยเลิงเล็งปืนไปยังร่องขาหน้าหรือที่เรียกว่ารักแร้แดงนั่นเอง ไม่รอช้าน้อยเลิงขึ้นนก ระเบิดกระสุนทันที เสียงกังวานกัมปนาสถานป่า ควายป่าตัวนั้นขาหน้าสองขาพับลงทันที น้อยเลิงกลัวว่ามันยังไม่สิ้นลมสิ้นใจ จึงระเบิดอีกลำกล้องหนึ่งออกไป เสียงกัมปนาทนั้นได้ดังขึ้นอีกรอบ จนสุดท้ายควายป่าโทนก็ได้จบชีวิตลงไป เมื่อกันจองเห็นควายป่าโทนแน่นิ่งไปแล้ว จึงออกจากกอไผ่ แล้วเดินไปหยิบ สามศูนย์ ศูนย์หก ที่ทำหล่นไว้ แล้วเดินมายืนรอน้อยเลิงที่กำลังไต่ลงมาจากต้นไทร แดงเมื่อได้ยินเสียงปืนจึงออกจากซอกหินมาหากันจองที่กำลังยืนรอน้อยเลิงอยู่ ไม่นานทั้งสามก็ได้กลับมารวมตัวกัน แดง มันมาจากไหนกันวะ แถวนี้ ก็ไม่เห็นมีรอยควายป่าเลยอยู่ดีๆก็โผล่มา เล่นเอาเกือบไม่รอดกันแล้ว มาแบบไม่ให้ตั้งตัวกันเลย กันจอง มันคงจะกำลังประจวบเหมาะกับที่เราเดินมาเจอมันพอดี ควายป่าโทนคือควายป่าที่แยกอยู่ตัวเดียวไม่มีฝูง ตัวใหญ่ขึ้นชื่อเรื่องดุร้าย พอมันเจอเรามันจึงปรีเข้ามาหวังทำร้ายเรา โชคดีที่ข้าไม่เป็นอะไร มีเพียงถูกกิ่งไม้ไผ่ขูดตามแขน จนเป็นรอยและเสื้อผ้าฉีกขาดเป็นบางจุด ก็เท่านั้นเอง น้อยเลิง ข้าว่าเฮาปาดเอาจิ้นมันไปปอที่เฮาจะเอาไปได้ เอาไปย่างแห้งเป็นเสบียง กันจอง ดีดีดี ปะ เฮาหีบปาดหีบกับ ทั้งสามจึงพากันแล่เนื้อควายป่าโทน โดยเน้นเอาเนื้อขากับเนื้อสัน เนื้อสะโพกใส่กระเป๋าที่พกมาจนเต็ม จนกระเป๋าชุ่มไปด้วยเลือด เมื่อแล่เนื้อจนรู้สึกเริ่มหนักจึงพากันทำเนื้อหาบเนื้อหามถวายเจ้าป่าเจ้าเขา และพากันเร่งเดินทางกลับแคมป์ ใช้เวลาอยู่พอสมควรก็ได้เดินทางกลับมาถึงแคมป์ แล้วจึงตัดใบตองปูพื้นก่อนที่จะเอาเนื้อจากกระเป๋าออกมาวางไว้ คุณวิภพ ไปได้มายังไงแล้วเนื้ออะไร น้อยเลิง เนื้อควายป่านะครับคุณพ่อ พวกผมสามคนโดนมันพุ่งเข้ามาโจมตีจนเกือบหลบไม่ทัน กันจองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด เราเอามาได้เท่านี้ตัวมันใหญ่มากเอามาไม่ไหว เอามาไม่หมด คุณวิภพ เดี๋ยวจัดการคลุกเกลือหลมควันในแห้งเก็บไว้เป็นเสบียง ว่าแต่ได้ข้อมูลสางดำมาบ้างไหม น้อยเลิงรอยของมันเราไม่เจอเราพบแต่รอยคนที่เจอกันวันนั้น และได้ตัดสินใจลองตามไปดูกัน และได้เข้าสู่ป่าดงดิบทึบ มีน้ำตกข้างหลังน้ำตกเหมือนเป็นถ้ำอะไรสักอย่าง พวกเราทั้งสามจึงสังหรณ์ใจว่าต้องมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างในนั้นแน่นอนครับ คุณวิภพ ดีละเราจะได้ไปดูกัน บางครั้งสิ่งที่ฉันสงสัยอาจเป็นเรื่องจริงก็ได้ พักผ่อนเอาแรงเถอะ พรุ่งนี้เราค่อยเดินทางไปดูกัน กันจองน้อยเลิงแดง ก็ต่างพากันแยกย้ายกันไปพักผ่อน น้อยเลิงได้ลงไปอาบน้ำกับภูพิภาผู้เป็นภรรยาส่วนกันจอง ก็นั่งเอาหญ้าสาบเสือขยี้น้ำ ทาบนรอยขีดข่วนของกิ่งไผ่ ส่วนแดงก็ได้ไปนั่งคุยกับเมย คณะกลุ่มคุณวิภพพักอยู่บริเวณนี้นั้นดูปลอดภัยกว่าทุกจุดที่ผ่านมา เพราะไม่มีร่องรอยของสัตว์ร้ายหรือสิ่งลี้ลับอย่างอื่นเลย มีเพียงแต่ขโมดตัวเดียว ทุกคนจึงมีเวลาพักผ่อนเอาแรงกัน เสบียงก็ได้มาเพิ่มเรียบร้อยแล้ว เวลาได้เดินมาถึงช่วงเย็น วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวมื้อใหญ่ เพียงแต่ใครอยากกินอะไรก็จัดแจงกันเอาเอง เพื่อเป็นการสะดวก ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิทลงไปทีละนิด ทีละนิด จนในที่สุดก็มืดดับแสงลงไป ในค่ำคืนนี้แต่ละคน ก็นึกคิดจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่กันจองแดงน้อยเลิงได้ไปประสบพบเจอ ถึงถ้ำหลังน้ำตก ว่าข้างในนั้นจะมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ คืนนี้มีเพียงนายเลิศคนเดียวเท่านั้น ที่อยู่ยาม พ่อแดงกันจองน้อยเลิงอ่อนล้าในการออกสำรวจป่าหารอยสางดำเริ่มดึกลง เสียงป่าเงียบผิดปกติ ด้วยประสบการณ์ของนายเลิศจึงเข้าใจว่ามันอาจเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นเป็นได้ จึงเดินไปปลุกกันจองกับน้อยเลิง มานั่งดูบรรยากาศแปลกประหลาดรอบๆนายเลิศ คืนนี้มันแปลกๆป่าเงียบผิดปกตินะน้อยเลิงกันจอง น้อยเลิงกับกันจอง ก็ได้สดับฟังเสียงดู ก็ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับนายเลิศ น้อยเลิง เอาอย่างนี้คืนนี้ผมกับกันจอง จะอยู่เป็นเพื่อนนายเลิศ เพราะดูแล้วมันแปลกๆชอบกล เหมือนมีอะไรกำลังจับตามองเราอยู่ เมื่อน้อยเลิงกับกันจอง อยู่ยามเป็นเพื่อนนายเลิศได้สักพัก ก็เกิดเหมือนนกตัวใหญ่บินมาเกาะอยู่บนต้นไทรอยู่สองถึงสามตัว เงามันสะท้อนแสงจันทร์ลักษณะคล้ายคนก็ไม่ใช่ นกก็ไม่เชิง เมื่อทั้งสามเห็นแบบนั้น จึงรีบไปเขย่าเต็นท์ เรียกปลุกแต่ละคนให้ตื่นมารวมตัวกันเพื่อดูสถานการณ์เบื้องหน้า และหาทางรับมือหากมันลงมาทำร้ายเรา มือฉมังแต่ละคนก็ได้เตรียมอาวุธครบมือ หากมันเป็นภัยในคืนนี้ ก็คงต้องระเบิดกระสุนกันสนั่นป่ากัน ทุกคนได้ตื่นมารวมตัวกันเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์เบื้องหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น เหล่าคณะได้ยืนดูสัตว์ประหลาดสามตัวนั้นและพิจารณาว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ด้วยที่พระจันทร์เต็มดวงจึงทำให้เห็นชัดถึงลักษณะของตัวประหลาดนั้น หลังจากที่พิจารณาดูรูปร่างอยู่ครู่หนึ่ง น้อยเลิงก็ได้พูดขึ้น น้อยเลิง หรือว่านี่จะเป็นผีบินที่พ่อผมหนานคำเคยเล่าให้ฟัง ว่าเป็นอสุรกายกึ่งนกตัวเท่าคน มีหน้าตาน่าเกลียดฟันแหลมยาว สามารถฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆได้ เท้าเหมือนเหยี่ยวนิสัยดุร้าย อาศัยอยู่ในป่าลึกดงดำ มันสามารถจับคนบินขึ้นฟ้าได้ด้วยกำลังมหาศาลของมัน แถมยังฟันแทงไม่เข้าด้วย ถ้าเป็นมันจริงๆเราซวยนะครับคุณพ่อ ผมเคยฟังแต่เรื่องเล่าจากพ่อผมแต่ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆในระหว่างที่น้อยเลิง กำลังสาธยายลักษณะของผีบินนั้น มันทั้งสามก็เริ่มขยับตัวหลังจากที่เกาะอยู่นิ่ง อยู่บนต้นไทรสักพัก เมื่อเหล่ามือฉมังเห็นภาพเหตุการณ์เบื้องหน้า ก็กระชับปืนมั่นเตรียมพร้อมและไม่กี่อึดใจ ก็มีหนึ่งตัวได้โฉบลงมา นายเลิศไม่รอช้ายืนอยู่หน้าสุดประทับบาเล็งสวนกด เอ เค สี่สิบเจ็ด ในมือลั่นสนั่นป่า ทำให้ตัวประหลาดนั้นตกลงพื้นไปก่อนที่มันจะดีดตัวแล้วบินขึ้นไปเกาะที่ต้นไทรต้นเดิมรวมกับเพื่อนมันอีกสองตัว ดูเหมือนว่า มันเพียงต้องการหยั่งเชิง เมื่อน้อยเลิงเห็นเช่นนั้นก็มั่นใจได้ว่ามันคือผีบินที่พ่อของตนหรืออุ้ยหนานคำได้เคยเล่าให้ฟังแน่ๆเมื่อมันกลับไปเกาะอยู่ต้นไทรต้นเดิมแล้ว ไม่นานมันสามตัวก็ได้บินโฉบลงมาอีกรอบ รอบนี้ไม่ใช่แค่นายเลิศแต่ทุกคนที่มีปืนต่างสาดกระสุนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันใส่มันทั้งสามตัว ไม่เว้นแม้แต่ครูวิภา ก็ประทับบ่าจุดสามห้าเจ็ดคานเหวี่ยงลั่นกระสุนสมทบด้วย แต่มันสามตัว เพียงแค่ตกลงมาแล้วก็บินโฉบขึ้นมาใหม่ พวกมันไม่เป็นอะไรเลย จนทำให้เหล่าคณะแต่ละคนกังวลใจมากๆเพราะถ้าโดนจับไป ก็คงต้องถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่ๆ เสียงปืนยังดังต่อไปไม่หยุดเพราะถ้าหยุด มันก็จะมาถึงตัวได้ ในจังหวะนั้นน้อยเลิงกับกันจองมองหน้ากันก็รู้ใจ เพราะเป็นศิษย์พระอาจารย์เดียวกันได้ล้วงเอาหุ่นตัวเท่าสามนิ้วมือออกมา หุ่นนั้นพันด้วยผ้ายัน ลงอักขระโบราณ และในมือหุ่นถือเหมือนไม้ไว้ด้วย ออกมาคนละตัว ก่อนจะประกบพนมมือบริกรรมคาถากำกับแล้วเป่าลงไปในหุ่นพยนต์นั้น แล้วโยนออกไป ไม่นาน ก็เกิดเป็นเงาร่างยักษ์สองตัวถือกระบองเดินไล่ฟาดผีบินสามตัวนั้นตกลงมาตายคาที่ เสียงฟาดกระบองนั้นเสียงเหมือนฟ้าผ่าดังสนั่น เมื่อเห็นว่าผีบินสามตัวนั้นตกลงมาแน่นิ่งแล้วน้อยเลิงกับกันจองก็ได้ท่องคลายคาถากลายเป็นหุ่นพันผ้ายันแดงถือไม้หล่นลงต่อหน้าทั้งสองคน เมื่อทุกคนเห็นผีบินสามตัวตกลงมาแน่นิ่งแล้วก็ต่างพากันส่องไฟย่องเข้าไปดูใกล้ๆก็พบเป็นรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนที่น้อยเลิงได้เล่าให้ฟังไม่มีผิด คุณวิภพ พวกเราช่วยกันหาฟืน เผาทำลายร่างวิญญาณมันซะตอนนี้เลย สิ้นคำสั่งของคุณวิภพแต่ละคนไม่มีคำถามใดๆ จึงเร่งทำตามคำสั่งพากันหาฟืนเผาผีบินสามตัว ด้วยช่วยกันทุกคนจึงทำให้ไม่นานก็ได้ฟืนมากองเป็นกองไฟขนาดใหญ่ ร่างประหลาดสามร่างถูกยกขึ้นกองไฟโดยมือของเหล่าชายในคณะ เมื่อจุดไฟขึ้นไฟก็ได้ลามไปไหม้ร่างประหลาดนั้นจนวอดวาย พร้อมมีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังแหวกอากาศมาชวนขนหัวลุก เมื่อไฟมอดแล้วคุณวิภพกับนายเลิศก็ได้เอ่ยถามกันจองกับน้อยเลิงแทบจะเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่ทั้งสองเขวี้ยงออกไปนั้นคืออะไรกันแน่ ถึงมีฤทธิ์เดชขนาดนั้น น้อยเลิงได้เป็นคนอธิบายให้คุณวิภพและนายเลิศฟัง น้อยเลิง สิ่งนั้น เป็นหุ่นพยนต์นะครับ เป็นหุ่นพยนต์ยักษ์อสุรพัฒน์และอสุรพันธ์นะครับ เป็นยักษ์เฝ้าประตูวัดและประตูโบสถ์นะครับ พระอาจารย์ให้ไว้ กันจองและอสุรพัฒน์ผมได้อสุรพันธ์นะครับ แต่ไม่เคยใช้ เพิ่งจะใช้กันครั้งแรกได้ผลดีเกินคาดเลยครับคุณพ่อคุณวิภพ ดีที่ลูกน้องกับลูกเขยเป็นจอมอาคม และยังเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน ไม่งั้นภัยครั้งนี้ คงจะยากที่จะหลีกหนีได้ เมื่อเหตุการณ์กลับมาปกติแล้วแต่ละคนก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่ด้วยการผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมา จึงทำให้แต่ละคน ไม่สามารถ ข่มตานอนกันได้ ต้องขอจบตอนที่สิบ ของดงสนธยาป่าสามเหลี่ยมลับแลก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สิบเอ็ด ต้องขอบคุณ ที่รับฟังคนเล่าไพรด้วยนะครับ สวัสดีครับ